Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์ โดย EP นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลของรถยนต์จากค่าย NETA นะครับ นั่นก็คือ neta X นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป neta X นะครับเป็นรถ SUV ไฟฟ้าพิกัด CSUV ถูกพัฒนาต่อยอดนะฮะมาจาก NETA U2 ในรุ่นปัจจุบัน โดยมีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในและก็ภายนอกของตัวรถ ให้ตัวรถเนี่ยดูมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น พร้อมกับอัปเดตฟีเจอร์ที่ทันสมัยนะครับเข้าไปในหลายจุดด้วยกัน เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 6.3 แสนบาท ส่วนตัวท็อปนะผมจะอยู่ที่ 7.3 แสนบาทนะครับสำหรับงานออกแบบรุ่นปรับโฉมใหม่นะผมจะเป็นในทิศทางเดียวกับ neta S ด้วยดีไซน์ไฟหรี่แบบ L shape ส่วนไฟหน้านะฮะจะติดตั้งอยู่บริเวณกันชนหน้าสำหรับขนาดมิติตัวถังของ neta X นะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า BYD Atto 3 ในทุกมิติ โดย neta X นะผมจะมีความยาวของตัวรถอยู่ที่ 4,619 มิลลิเมตร กว้าง 1,860 มิลลิเมตร และสูง 1,628 มิลลิเมตร มีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,770 มิลลิเมตร สำหรับภายในห้องโดยสารของ neta X นะครับผมจะออกแบบมาในสไตล์เรียบๆ ที่โดดเด่นในหน้าจอกลางขนาดใหญ่ถึง 15.6 นิ้ว จะใช้ควบคุมการทำงานทุกอย่างของตัวรถ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลการขับขี่ที่มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 8.9 นิ้ว ในส่วนของภายในนะผมจะมี 2 สีด้วยกันนะครับ โดยสีแรกนะผมจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็จะมีวัสดุนะครับผมที่เป็นสีทอง ส่วนอีกสีหนึ่งนะผมจะเป็นสีดำ วัสดุตกแต่งนะผมจะเป็นสีเงิน ตัวรถนะครับผมมาพร้อมกับหน่วยประมวลผลกลางนะครับหรือ CPU ของตัวรถเนี่ยใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon 8155 สำหรับคันเกียร์นะครับผมเปลี่ยนมาใช้คันเกียร์ที่คอพวงมาลัยนะฮะให้เหมือนกับ NETA V แล้วก็ neta S นะครับจากเดิมนะครับที่ใช้เป็นแป้นแบบหมุนที่อยู่ตรงกลางสำหรับข้อมูลทางเทคนิคของ neta X นะครับผมจะมาพูดถึงเฉพาะตัวท็อปนะครับโดยรุ่นนี้นะฮะมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าทาง NETA เนี่ยจะนำรุ่นนี้เข้ามาขายในประเทศไทยนะครับเพราะว่าต้องเอาสเปคทั้งหมดนะครับของตัวท็อปเนี่ยมาสู้กับเจ้าตลาดในปัจจุบันนะครับโดยขนาดของมอเตอร์นะครับผมจะมี 1 มอเตอร์นะครับขนาด 120 กิโลวัตต์พละกำลังสูงสุดนะครับผมจะอยู่ที่ 161 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับผมจะอยู่ที่ 210 นิวตันเมตร ระยะทางขับขี่สูงสุดนะครับต่อ1การชาร์จจะอยู่ที่ 501 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC นะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับผมจะอยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับแบตเตอรี่นะผมจะเป็นแบบ Ternary Lithium นะผมความจุอยู่ที่ 62 กิโลวัตต์อาวแรงดันไฟฟ้านะผมจะอยู่ที่ 400 โวลต์ รองรับการชาร์จ AC Type 2 นะครับอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์สำหรับระบบเบรกนะครับผมทางด้านหน้าและด้านหลังจะเป็นแบบดิสเบรกสำหรับยางของตัวรถนะครับผมจะให้ขนาดยางมาอยู่ที่ 225 60 R18 นั่นเองนะครับสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับเมื่อยังไม่พับเบาะนะครับจะอยู่ที่ 508 ลิตร และเมื่อพับเบาะไปแล้วนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายจะอยู่ที่ 1,388 ลิตรนะครับ ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าทาง NETA Thailand นะฮะจะนำ neta X เข้ามาเมื่อไหร่นะครับผมและจะนำเข้ามากี่รุ่นมีรุ่นไหนบ้างราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับสาวกของรถยนต์จากค่าย NETA นะฮะก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะฮะและ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย